ค่ะ
สวัสดีครับคุณสิริรัตน์และคุณไพศาลครับ
ครับ
และท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ค่ะ
ทราบว่าก.ล.ต.เนี่ยมีนโยบายจะเปิดให้ตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือว่า
อ่า
เป็นการใช้กลไกตลาดทุนนะครับ ผ่านกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยนะซึ่ง เราได้ออกกฎเกณฑ์ไว้เรียบร้อยเพื่อใช้เป็นเครื่องมือหนึ่งในการ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศขึ้นหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า infrastructure นะครับแต่กองทุนประเภทนี้เราเรียกว่า
ค่ะ
infrastructure fund หรือเรียกย่อๆ infra fund ซึ่งจะทำให้รัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
มีความจำเป็นในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานในขณะนี้มากอยู่แล้วก็อาศัยกลไกนี้นะครับเป็นการแบ่งเบาภาระงบประมาณของรัฐ นะครับและก็เป็นการลดภาระหนี้สาธารณะของประเทศ
ค่ะ
นะครับความหมายคือว่ากองทุนนี้เนี่ย จะเป็นตัวช่วยการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของประเทศซึ่งรวมหมดทุกด้านนะครับ8ประเภทด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ประเภทที่1ก็คือระบบขนส่งทางรางนะครับ2ไฟฟ้าประปา4ถนนหรือทางพิเศษทั้งหลาย นะครับทางสัมปทาน นะครับและท่าอากาศยานท่าเรือน้ำลึกโทรคมนาคมและพลังงานทางเลือกต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการที่จะใช้กลไกตลาดทุนเนี่ยระดมทุนจากภาคนักลงทุนสถาบันและประชาชนทั่วไปนะครับและนำเงินทั้งหมดมาลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งเอกชนก็สามารถดำเนินการได้ในการที่จะช่วยพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นแบบเดิมๆเนี่ยรัฐบาลต้องเป็นคนทำเองใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องใช้งบประมาณแผ่นดินจำนวนมากนะครับแล้วก็ถ้าหากงบประมาณเรา เรียกว่า budget deficit หรือว่านั้นก็ต้องเป็นภาระหนี้สินนะครับซึ่งวันนี้เราก็ประเทศเราก็ใช้งบรายจ่ายมากกว่ารายรับอยู่แล้วก็เรียกว่าภาระการขาดดุลงบประมาณก็ต้องกู้หนี้สินมาลงทุนนะครับ
ค่ะ
ไอ้วิธีนี้จะทำให้ลดภาระหนี้ของรัฐบาลก็คือว่าหรือไม่เพิ่มภาระหนี้รัฐบาลนะครับ
อืมค่ะ
ก็หมายความว่าเอกชนก็สามารถที่จะมาลงทุนทำพวกนี้โดยใช้กลไกของตลาดทุนทีนี้อะไรทำให้ได้ประโยชน์นะครับก็เพราะ
ครับ อืม
ค่ะ
ว่ามีกลไกหลายอย่างในตลาดทุนเนี่ยตลาดทุนก็มีนักลงทุนทั้งสถาบันและนักลงทุนจำนวนมากที่พร้อมที่จะนำเงินออมมาลงทุนหาดอกผลตอบแทนตามที่ควรจะได้ ตามความที่มันจะมีความเสี่ยงมากน้อยเพียงไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับอย่างหนึ่งก็คือว่าเราได้สร้างกลไกส่วนที่สองก็เกิดขึ้นก็คือว่าในกระบวนการเนี้ย เมื่อจะต้องมีการชักชวนให้มาลงทุนเนี่ยก็มีขั้นตอนทางภาษีหลายอย่างที่จะช่วยเหลือเช่น
ค่ะ
ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีธุรกิจเฉพาะ อากรสแตมป์เหล่านี้เป็นต้นในการที่จะกองทุนทั้งหลายเนี่ยจะนำทรัพย์สินนำโครงสร้างเข้ามาเนี่ยมันก็มีภาษีที่เกี่ยวข้องใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ได้รับการยกเว้นหรือค่าโอนต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับอย่างนั้นการโอนกรรมสิทธิ์เข้ามาเรียกว่าลดหย่อนค่าจดทะเบียนการโอนซึ่งเดิมเคยคิด 2% ก็เหลือ 0.01 ก็คือเกือบ 0% นะครับ
ค่ะ
ค่าลดหย่อนค่าจดทะเบียนการจำนองจากร้อยละ 1เหลือ 0.01 นะครับลดหย่อนค่าจดทะเบียนการเช่าถ้ากรณีต้องมีการเช่าทรัพย์สินที่ว่าไว้เนี่ยนะครับจาก1ก็เหลือ 0.01 พูดง่ายๆว่าก็เนี่ยแทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายเหล่านี้เป็นตัวอย่างทำให้ทรัพย์สินเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาในกองทุนได้สะดวกโดยปราศจากต้นทุนในการโอนเข้ามานะครับ
ค่ะ
และก็ขณะเดียวกันผู้ลงทุนทั้งหลายซึ่งเป็นนักลงทุนเนี่ยก็เข้ามาลงทุนนะครับก็ได้รับการยกเว้นนะครับได้รับยกเว้นภาษีเงินปันผลนะครับหรือส่วนแบ่งกำไรนะครับ ผู้ถือหน่วยลงทุนเหล่านั้นเนี่ยผู้ถือหน่วยลงทุนในกองทุน รวมโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย ได้รับเงินปันผลหรือส่วนแบ่งกำไรก็จะไม่เสียภาษีเป็นเวลา10 ปี นะครับนับแต่วันที่จดทะเบียนจัดตั้งกองทุนนี้นะครับประชาชนก็จะเข้ามาลงทุนเป็นทางเลือกหนึ่งในการลงทุนด้วยแต่กลไกทั้งหมดนี้จะเป็นกลไกของตลาดทุนเป็นเครื่องมือของตลาดทุนในการช่วยนะครับลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไปในตัวด้วยซึ่งเวลานี้ประเทศไทยต้อง
ค่ะ อืม
ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานจำนวนมากใช่ไหมครับก็อาศัยกลไกของตลาดทุนและภาคเอกชนและภาคนักลงทุนเนี่ยมาลงทุนแทนนะครับ
ค่ะ
ฮะ อันนี้เป็นกองทุนที่จัดตั้งโดยเอกชนนะฮะ
ใช่ครับ
ฮะคราวนี้คุณสมบัติของเอกชนที่จะสามารถจัดตั้งที่เป็น infra fund แบบนี้ได้เนี่ยจะต้องเป็นอย่างไรครับ
ก็คือ เอกชนใดก็ตามที่เช่นจะตั้งโรงไฟฟ้านะครับเพื่อที่จะผลิตไฟขายไฟให้เข้า สาธารณะและของภาคเอกชนใช้กันเนี่ยก็จัดตั้งกองทุนขึ้นมาเพื่อที่จะนำเงินนะครับมาลงทุนในโรงงานไฟฟ้านี้
อืม
นะครับ
ค่ะ
กองทุนที่ว่า 2,000 ล้านบาทนะครับก็จะขายหน่วยลงทุนให้แก่ผู้ลงทุนทั้งหลายสนใจจะได้ผลตอบแทนนะครับตามกองทุนนี้จะให้นะครับกองทุนนี้ก็จะนำเงินไปลงทุนในโรงไฟฟ้าที่
ค่ะ
อ๋อไม่
ว่าไว้
หมายถึงว่าเอกชนเนี่ยก็อาจจะไปได้สัมปทานทำโรงไฟฟ้ามาหรือว่าเป็นโรงไฟฟ้าระบบ PPP
โรงไฟฟ้า ของตนเองก็ได้นะครับที่ทำอยู่แล้วก็มีสัดส่วนในการขายไฟให้คนอื่นด้วยนะครับ
อ่าฮะ
อืม
ไม่ใช่ว่าขายตัวเองทั้งหมดก็คนอื่นด้วยก็ถือว่าอันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะบ้างนะครับ
อืมอืม
ค่ะ
ก็ถือว่าอยู่ในข่ายทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง หรือ
ฮะ
ค่ะ
เข้าไปข้างหน้าทางสัมปทานก็เกิดขึ้นเช่นสมมติว่าเราจะ ยกระดับทางจากกรุงเทพนครสวรรค์ นะครับเป็นทาง โทเวสมมตินะครับ
ครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการมีน้ำท่วมนะฮะก็
อืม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 
ข้างล่างก็ให้น้ำวิ่งผ่านได้ตรงนี้นะครับ
เอกชน
อ๋อค่ะ
ก็เป็นระบบทาง ลอยฟ้าสมมติครับก็เก็บค่าผ่านทางค่าผ่านทางก็นำมาเป็นรายรับของกองทุนนี้เพื่อจ่ายให้แก่ผู้ถือหน่วยลงทุนเหล่านี้เป็นต้น
กองทุนนี้อืม อืม
ค่ะ
นะครับ
อืมอืม
ซึ่งหมายความว่าเอกชนอาจจะได้สัมปทานจากรัฐก็ได้
อืม
นะครับรัฐบาลก็ให้สิทธิแก่ผู้ถือสิทธิแก่ผู้ลงทุนเหล่านั้นก็ได้
ค่ะ
นะครับหรือผู้ที่เอกชนจะทำเองก็มีหลายเรื่องที่โรงไฟฟ้าหรืออะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับทำระบบน้ำประปา
ค่ะ อ่า
เหล่านี้เป็นหรือท่าเรือนะครับก็ได้หรือพลังงานทางเลือกเช่น พลังงานที่เปลี่ยนแปลงจากชีวมวลหรือพลังงานที่เปลี่ยนแปลงจาก อย่างอื่นๆมา
อืมอืม
เรียกว่าพลังงานทางเลือกก็ทำได้เช่นเดียวกันก็เป็นการสร้างให้ประเทศเรามีความมั่นคงในพลังงานเกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับเอามาใช้เมื่อใช้แล้วก็จะทำให้เราประหยัดไม่ต้องไปใช้น้ำมันมากนัก นะครับเราก็จะไม่ต้องใช้เงินตราไปซื้อน้ำมันเข้าประเทศในการผลิตไฟฟ้าเพราะใช้พลังงานทางเลือกในการผลิตไฟฟ้าเป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นทางหนึ่งซึ่งช่วยทำให้กลไกในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานซึ่งเดิมอยู่ในภาระของรัฐบาลทั้งหมดเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หรือเอกชนทำก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไรนักก็ใช้กลไกตลาดทุนเนี่ยให้เอกชน ให้ผู้รับประโยชน์เหล่านี้ได้รับ เงินทุนไปลงทุนและประชาชนซึ่งเป็นผู้ลงทุนเนี่ยก็
ค่ะ
มีทางเลือกมากขึ้นนอกจากที่จะลงทุนทางอื่นแล้วก็สามารถลงทุน
อ๋อ
ในกองทุนนี้ได้เช่นเดียวกัน
ก็คือว่าในส่วนของประชาชนเนี่ยคือถ้าหลายคนอาจจะคิดแบบว่าถ้าเราจะนำเงินออมมาลงทุนบ้างนี่จะได้ประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ก็สามารถรับเงินปันผลจากเงิน
อย่าง
ก็คือว่าซื้อหน่วยลงทุนนี้ แล้วก็รับเงินปันผลจากหน่วยลงทุนนี้เงินปันผล สมมติเราลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานกองทุน โรงไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
ได้รับเงินปันผลทุกปีทุกปีจากกองทุนนี้ก็มีผลประกอบการมีกำไรก็จ่ายเงินปันผลมาให้กับผู้ถือหน่วยลงทุน
อ๋อ ค่ะ
ผู้ถือลงทุนก็สามารถที่จะได้รับเงินปันผลนี้และไม่ต้องเสียภาษีเป็นเวลา10
อืม
ปีของเงินปันผลดังกล่าว
อ๋อ
นะครับเงินปันผลได้รับการยกเว้นนะครับภาษีเป็นเวลา10 ปีนะครับนี่คือตัวอย่างหนึ่ง ซึ่งก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยก็ได้รับทางเลือกใหม่ทางหนึ่งในการลงทุนซึ่งเป็นทางที่มีประโยชน์เพราะจะเป็นการช่วยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศซึ่งเวลานี้เราต้องการ
ค่ะ
ฟื้นฟูและพัฒนาประเทศมาก นะครับนี่ครอบคลุมทุกเรื่องนะครับระบบขนส่งระบบถนนระบบราง
อืม
ระบบไฟฟ้านะครับเหล่านี้ทั้งหมดที่กำลังจะพัฒนาขึ้นมานะครับ
ค่ะตอนนี้ถือว่ามีผลบังคับใช้แล้วใช่ไหมคะในส่วนของโครงการนี้เริ่มแล้วใช่ไหมคะ
มีผลแล้วนะครับและสามารถยื่นข้อเสนอเข้ามาได้นะครับเอกชน
ค่ะ
จะสร้างโรงไฟฟ้าเรื่องอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับก็สามารถยื่นได้และกรณีของภาครัฐเองก็ เป็นช่องทางหนึ่งในการที่จะดำเนินการได้นี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ ตอนนี้เริ่มมีแนว
แล้วก็ที่วันนี้
โน้มบ้างหรือยังครับว่า โครงสร้างพื้นฐานประเภทไหนที่เตรียมที่จะขอยื่นเข้ามาจัดตั้งเป็นกองทุนนี้
ก็มีครับแนวโน้มในด้านโรงไฟฟ้านะครับก็มี บ้างแล้วนะครับ
ค่ะ
เพิ่งเริ่มต้นนะครับว่าง่ายๆก็เริ่มมีคนสนใจอยู่แล้ว
โดยทั่วๆไปที่จะตั้งกองทุนเนี่ยมูลค่าจะประมาณสักเท่าไหร่
และวันนี้แล้ว เรามีขั้นต่ำไว้นะครับก็ประมาณ 2,000 ล้านนะครับ และกรณีโรงไฟฟ้าก็อาจจะมีสัดส่วนที่น้อยลงมาได้นะฮะ สัดส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
ก็ราวๆประมาณ 1,500 ล้าน 2,000 ล้านเหล่านี้เป็นต้นนะครับ
อืมอืม
ก็เพื่อที่จะช่วยให้ขับเคลื่อนได้
ครับ
ทีนี้ที่มีความจำเป็นจะต้องประชาสัมพันธ์เล็กน้อยก็คือว่าวันนี้ครม.ได้มีมตินะครับในเรื่องการให้สิทธิประโยชน์ของผู้ถือหน่วยลงทุนนี้นะครับในการยกเว้นภาษีนะครับก็ถือเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับ
ค่ะ
โอ้
นักลงทุนทีเดียวนะครับ
อ๋อภาษีจากเงินปันผลเนี่ยนะ
ครับ